สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วเมียฝรั่งเดนมาร์กมาอีกแล้ว มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้อจ้ารอบนี้ มื้อเช้าไปแล้วรอบนึง มื้อเช้าไปมาแล้วเฮ็ดงาน รอบนี้ป้าเอจะไปอบรมจ้ะ จะไปอบรม ทางบ้านคนแก่ส่งไปอบรมสองชั่วโมง แต่ว่าก็ได้ค่าเสียเวลาอยู่กับได้ค่าขับรถอยู่ เอก็เลยตอบตกลงนะจ๊ะ ไปสองชั่วโมง ไปกันจ้ะพี่น้อง เอบ่สามารถที่จะถ่ายวิวให้เบิ่งได้เนาะจ้ะเนาะ ฝนก็กำลังสิตก ฝนกำลังจะตกท้องฟ้ามืดอือคือ <laughs> มื้อนี้นะจ้ะ เอมีหัวข้อ หัวข้อเรื่องจะมาเว้า หัวข้อเรื่องมันคาใจตลอดเนาะจ้ะ ก็สิแบบอยากจะเว้าเนาะจ้ะ หัวข้อ หัวข้อเรื่อง นิยามของคำว่าเมียฝรั่ง นิยามของคำว่าเมียฝรั่งผู้ใดรู้แน่พี่น้อง เอให้นิยามของคำว่าเมียฝรั่งนี่ เอให้นิยามเป็นพิเศษเลยจ้ะ เป็นพิเศษเลย เอ่อ เป็นพิเศษเลยว่า เมียฝรั่งใส่นิยามในมุมมองของเอเด้ เอมองของเอนี่ ในมุมมองนี่ของเอนี่ เอมุ เอมองว่าเป็นการ เป็นการพลีชีพเพื่อครอบครัว เอเห็นหลายคน คำว่าพลีชีพนี่ เป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ เสียสละเพื่อคนข้างหลัง เสียสละเพื่อ เอ่อ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บ่ว่าลูกว่าเต้าพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาต่างๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ในมุมมองของเอในการที่มองคนอื่นเด้ ในตัวเอเองก็ถามว่าเสียสละบ่เอก็เอถือว่าน้อยมาก ถ้าเอเทียบกับคนอื่นที่เอมอง เอยกตัวอย่าง แต่ว่าเอบ่ขอเอ่ยชื่อเนาะจ้ะ คนที่เอรู้จักนี่ รู้จักมัก มักกี้มักแก่นอิหยังก็รู้จักมักคุ้นเนาะ รู้จักมักคุ้นเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ สองสามคน เอ่อ แทบจะบ่ได้นอนบ้านเดะ คือแบบมีเวลานอนหรือมีเวลาพักผ่อนน้อยมาก เฮ็ดงานสามหม้องสี่หม้อง เทิงรับพิเศษหม้องหั้นรับพิเศษหม้องนี้ เอ เอเห็นแล้วเอ เองึดหลายว่าเพิ่นคือเก่งแท้ เพิ่นคือเฮ็ดคักแท้ เพิ่นคือแบบอายุก็เยอะแล้วห้าสิบกว่าเกือบหกสิบเนี่ย คือเฮ็ดพากันเฮ็ดคักแท้ มันบ่มีผู้ใดบ่อยากได้ดอกจ้าเงิน เอก็อยากได้ เอก็อยากได้ เอก็อยากเฮ็ดคือกัน แต่ว่ากำลังเอบ่ถึง เอบ่กล้าเสี่ยงแบบว่ารับงานมาหลายหลายแล้วบ้านเออยู่ไกลแล้วให้เอแล่นเฮ็ด เอเฮ็ดบ่ได้ โอเคบ้านเพิ่นอาจจะอยู่ใกล้หม้องทำงาน แต่ว่าเอมองเบิ่งแล้วเอว่าป๊าด มื้อหนึ่งสิบสามชั่วโมง สิบสองชั่วโมงเฮ็ดงานทุกมื้อ คือแล้วแล้ว แล้วก็มีแบบว่าต้องไปกินข้าวบ้านหมู่ได้อีก ไป เอ่อ ไป ไปหั้นไปนี่กับเพื่อนกับหยังได้อีก เอละงึดหลายแหม เอเห็นแล้วเอแบบป๊าด เออยากถามว่าเอาพลังมาแต่ไส เอมีความรู้สึกว่ามันเป็นการพลีชีพเกินไปบ่ ในมุมมองของเอเด้ ในมุมมองของเอบ่ได้ไปว่าคนอื่นเด้ ในมุมมองของเอ เอมองว่าเขาเจ้าคือสุดยอดแท้ แบบสุดยอดอีหลีอะ เอมองแล้วเอแบบว่า ขนาดเอสี่สิบกว่าเอว่าเอยังบ่กล้ารับงานหลาย เมื่อก่อนนี่เอเฮ็ดงานเฮ็ดงานเรือ กะของของของเอผู้เดียวเด้อบ่เกี่ยวกับของคนอื่น เอเฮ็ดงานเรือกลางคืนเนาะกลางเว็นก็นอนหมดมื้อละเด้บ่บ่บ่ได้รับจ็อบพิเศษ คือคนอื่นเด้บ่สามารถที่จะไปเอ่อเอ่อรับงานทางอื่นได้อีกบ่เอาเลยบ่กล้าแฮ่งมาต่อกันพี่น้องพอดีหัวหน้าโทรมาก็เลยต้องตัดไปหน่อยหนึ่งเอ่อเอเอมีความรู้สึกประมาณว่าเป็นการพลีชีพเป็นการเสียสละเสียสละชีวิตอีหลีเด้คือคือเอมองว่าถ้าเกิดเจ้าล้มมื้อนึงนี่สิเป็นจั่งใดคนข้างหลังน่ะ แต่ว่าก็ก็คือก็บ่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นดอกเว้าให้ฟังซื่อๆประมาณว่า คือคือพากันสุดยอดมาก เอมองหลายคนมากเลยที่เอเห็นนะที่สนิทสนิทกันเนี่ย ที่รู้จักกันเนี่ย แบบว่าเฮ็ดงานแบบว่า โอ้ย สุดยอด เอยอมแพ้ในใน เอเข้าใจอยู่ว่าค่าแรงอยู่นี่มันสูง สูงมาก เอ่อ ค่าใช้จ่ายอยู่เมืองไทยก็ต้องซอยพี่ซอยน้อง ซอยพ่อซอยแม่ซอยลูกซอยเต้า สำหรับคนที่มีภาระทางเมืองไทยหลายเนาะ เอก็มีคือกัน เอก็มี บ่แม่นว่าเอบ่มี เอก็มี เอแต่เอก็ต้องรับผิดชอบคือกัน หลายอย่างคือกัน แต่ว่าให้เอไปพลีชีพปานนั้นเอเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง คือตอนนี้ก็คือเฮ็ดตามเฮ็ดตามสเต็ปเจ้าของไปได้เท่านี้ก็เอาแค่นี้ เพราะว่าไปหลายกว่านี้ก็คือ มันมันเฮ็ดให้เราบีบ มันเฮ็ดให้เราแบบว่า เขาเอิ้นว่าหยัง ภาษาบ้านเราเนาะ เอิ้นว่าหยัง อยู่นี่เขา อั่น เอิ้นว่าเฮ็ดให้เฮ็ดให้ stress เอิ้นบ่ถูกเดะบาดนี้ ภาษาไทย โอ๊ย อันนี่ล่ะปัญหาบ่ได้ตะบ่ได้กระแดะเนาะจ้ะเนาะ มันคิดบ่พ้อ เป็นการแบบว่าเฮ็ดให้เราแบบว่าบีบบีบให้เวลามัน เอ่อ เวลามันกระชั้นชิดเฮ็ดให้เราแบบว่า อันนี้ก็เฮ็ดให้เป็นโรคได้จ้ะ เฮ็ดให้เป็นโรคเครียดได้ เฮ็ดให้เป็นโรคเอ่อซึมเศร้าได้ โรคเครียดก็มาจากตัวนี้ล่ะ สิสิแบบว่า ให้เราเอ่อเฮ็ดไปตามขั้นตามตามขั้นตอนเลย เอสิเฮ็ดตามขั้นตอนเลย เอสิบ่เฮ็ดแบบว่า สิบ่เฮ็ด คือถ้าบ่สำคัญอีหลีเอก็สิพยายามถอย พยายามลดลงเนาะจ้ะเนาะ เวลา เวลาก็สำคัญ บางครั้งการที่เรามีเวลาเพื่อที่จะอยู่กับคนที่เรารักอะให้มากที่สุดน่ะก็ดีก็ก็สำคัญคือกัน เพราะว่ามันบ่แม่นว่า เจ้ามีพลังหลายแล้วเจ้าสิไปเฮ็ดได้หลาย แต่ว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดได้เอก็ยอมรับเดะ เอก็ยอมรับ เอยกโป้ให้เลยแบบยกโป้ให้จั่งซี้เลย ยกโป้ค้างจั่งซี้เลยแบบเก่งคักเด้คนนี่ แต่ว่าถ้าถามเอเอเอสู้บ่ไหวเดะก็บ่รู้คือกัน ช่วงนี้ก็คือระหว่างเอกับลุงอะ ลุงก็ค่อนข้างจะมีความสุขระดับหนึ่ง คือเอมีเวลาอยู่บ้าน เอมีเวลาอยู่กับลุง เอ่อ เอมีเวลาเฮ็ดกิจกรรมร่วมกัน เฮ็ดสวนร่วมกัน เฮ็ดสวนนำกัน เอ่อ กินข้าวบ่ได้กินนำกัน เอบ่กินข้าวนำลุง <laughs> ต้องขอโทษขออภัย เอบ่สามารถที่จะกินข้าวร่วมกันกับลุงได้ <laughs> อย่าถามเด้อ ตอบตอบ เอขอตอบเลยก็ได้จ้าเหตุผล คือว่าเอบ่กินอาหารฝรั่ง แล้วลุงอะเป็นคนชอบทำอาหารเอง ลุงเป็นคนชอบทำอาหารเอง แต่ว่าช่วงหลังๆนี่ส่วนมากลุงจะเฮ็ดกับข้าวเองแหละ เพราะว่าเอ เอจะ จะเฮ็ดให้เฉพาะ เอ่อ เวลาลุงขออาหารไทย เมนูอาหารไทยจะเฮ็ดให้เลา แต่ว่าถ้าเลาบ่ขอเอก็บ่ได้เฮ็ดเนาะจ้ะ เอก็ เอกินของเอเองอะ เอกินอาหารไทย เอกินอาหารลาว เอ่อ เอกิน ก่อนเอมาอบรม <laughs> ก่อนเอมานี่ เอก็กินตำบักแตง <laughs> บักแตงก็เด็ดเอาอยู่ต้นจากสวนจ้า บักแตง อ่า ต้นจากสวนเฮาก็เอามาตำเนาะจ้ะ ตำบักแตง นี่แหละจ้า ชีวิตมาดามเด้อนี่ เป็นฮอด อั่น มาดามเด้อนี่ มาดามก็รับหน้าที่เมื่อกี้หัวหน้าโทรมาก็ให้เพิ่มงานให้อีกสองชั่วโมงนะจ๊ะ เอก็รับ <laughs> เอก็รับ ว่าสิบ่รับก็มันบ่หลายเนาะพี่น้อง มันก็แค่เฮ็ด เอ่อ จันทร์ฮอดศุกร์ห้ามื้อเอง ก็สิยากยากอยู่ก็แค่สองมื้อแรกเท่านั้นวันจันทร์ที่ว่าอาจจะยากยากจักหน่อยเนาะ ก็คือหน้าที่เราเฮ็ดร่วมกันกับ เอ่อ กับเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะ เอก็ไปเพิ่มอีกสองชั่วโมงแค่นั้นล่ะจ้า นี่ล่ะเอก็คิดประมาณนี้ล่ะว่าเฮ็ดได้อยู่ มัน มันบ่หลายแรง ห้าชั่วโมง แต่ว่างานมันอยู่ใกล้บ้านก็เลยรับ บรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง พอครึ้มๆเนาะ มันก็สิแบบว่าบ่ร้อนนะ ในความคิดน่ะบ่ร้อน เดี๋ยวมาเว้าต่อก่อน อยากเว้าแรง เรื่องการพลีชีพ พลีชีพ พลีชีพอีหลีเดะ ถ้าอยู่เมืองไทย เอจะบอกว่าถ้าอยู่เมืองไทย เซเว่นมีทุกซอย ถ้าอยู่เมืองไทย อยากกินข้าวยามใดร้านอาหารก็เปิด ริมถนนนี่เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เอเป็นคนชอบกินอาหารริมถนน เอ่อ กับข้าวกับน้ำก็บ่อึดบ่อยาก คือเราก็บ่เซฟเวลาที่เราต้องยืนเฮ็ดกับข้าวก็ได้อีกเดะ เซฟเวลาตรงนั้นก็ได้อีก บ่ต้อง บ่ต้องไอ้เฮ็ดกับข้าวเอง ซื้อกินก็ใช้จะแพงเนาะจ้ะ บะ อั่น เมืองไทยเนาะ คือบัดนี้มาอยู่เมืองนอก เอ้า ข้าวก็ต้องซื้อกิน กับข้าวก็ต้องยืนเฮ็ดเอง หากินก็ยาก แนวอยากห่างอยากห่างเทื่อก็อยากก็บ่ได้กิน บ่ได้กิน แนวกินก็บ่ได้อยากเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ไหนสิมาทนอากาศที่หนาว หน้าหนาวนี่หนาวเป็นตาตายเด้อพี่น้อง บางปีก็ลบยี่สิบอยู่จ้าเดนมาร์กนะ บางปีก็ลบยี่สิบ อากาศเนาะ บางปีก็ลบยี่สิบ ปีใดดีแน่จักหน่อยก็บ่ลบสิบลบห้าเนาะจ้ะ ต้นไม้ก็บ่ตายไคแน่ บัดนี้ ก็บ่ง่ายเด้ บางคนก็บ่มีใบขับขี่ ขับมอเตอร์ไซค์ ปั่นจักรยาน เอาอากาศลบสิบ ลบยี่สิบองศา หมู่เจ้าว่ามันม่วนติ บ่ม่วนเด้ เฮ็ดทุกมื้อบัดนี้เฮ็ดงาน เฮ็ดทุกมื้อ บ่แม่นห่างคน บางคนที่เอรู้จัก เอ่อ ตีสาม ตีสี่ ตื่น เข้างานตีห้า เข้างานตีห้า เข้าบ้านสองทุ่ม ตื่นอีกตีสอง ตีสาม เข้างานอีก สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงหนึ่งเพิ่นนอน คิดเห็นเบิ่งบ่พี่น้อง คิดเห็นเบิ่งบ่ว่า อันคำว่าเมียฝรั่งนี่มันบ่ได้นั่งอยู่ซื่อๆ ก็มีอยู่ผู้เขานั่งอยู่ซื่อๆผัวเขาจ่ายฟะฟะฟะนั่นก็มีคือกัน แต่ว่าก็เป็นส่วนบ่หลายดอก ส่วนบ่หลายดอก อันนั้นก็คือเป็นบุญ เป็นบุญอวัยวะเพศเขาไปบ่เกี่ยวกับเฮา ส่วนเฮาก็เฮ็ดเองจ้ะ เหงื่อบ่ออก เหงื่อบ่ออกบ่ได้เงิน เหงื่อออกคักๆจั่งได้เงินเขา มันเป็น ถ้าถามเอเนาะ เอมองว่าในความคิดเอส่วนตัว ในความคิดเอส่วนตัวเอเว้าออกตัวไว้ก่อน ในความคิดเห็นส่วนตัวของเอเด้ เอบ่ได้ไปเว้าพาดพิงถึงคนบุคคลอื่นหรือว่าคนคนอื่นเนาะ อันนี้เอเว้าสู่ฟัง เพราะว่าบางคนอาจจะมองเฉพาะเวลามาดามกลับบ้าน โอ้ยพายกระเป๋าหลุยกลับบ้าน เอ่อ ใส่ส้นยงส้นยองเนาะจ้ะ แต่งตัวนี่แบรนด์เนมเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งชีวิตเขาอยู่นี่นำแหน่เด้อพี่น้อง มันก็บ่แม่นทุกคน สำหรับบางคนนั่นเขาก็มาดามอีหลี ผัวจ่ายได้ ผัวให้ได้ ที่รักเธอบ่ต้องทำงานฉันจ่ายเอง ก็มี บ่แม่นบ่มี ก็มีคือกัน บ่แม่นบ่มีจ้ะ แต่ว่า ส่วนตัวเอแล้ว เอบ่ได้มีคนจ่ายให้ เอก็เฮ็ดงานเอง เงินที่ได้ไปซื้อกับข้งกับข้าวได้ไปชอปปิงได้ไปซื้อของกินฟะฟะยามเมียบ้านนั่นก็เป็นเงินเจ้าของ แต่ว่าบ่แม่นเงินเป็นหนี้ไป เป็นเงิน เอ่อ เป็นเงินที่ว่ารัฐบาลอยู่นี่เขาเฮ็ดเป็นระบบเนาะ เขาก็แยกเป็นเงินเป็นส่วนส่วนให้ เงินส่วนเงินสิไป holiday ก็เป็นเงินก้อนต่างหาก แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนกฎหมายใหม่แล้ว ก็รอฟัง เอก็พอเข้าใจอยู่เรื่องกฎหมายเนาะ ถ้าผู้ใดอยู่ในยุโรปแล้วบ่เข้าใจเรื่องกฎหมายอย่างเอเว้า เดี๋ยวมื้อหน้าเอมาเฮ็ดคลิปเว้าเรื่อง เอ่อ เอ่อ เงิน holiday ให้ฟัง เอเคยเฮ็ดไปแล้วล่ะใน YouTube อ่ะ เอ้ยบ่แม่นใน YouTube โอ้ยขอขอโทษขออภัยใน Facebook เนาะ ถ้าคนที่ติดตามเองจะมีจะมีอยู่บางคนที่ว่าติดตามเอมาจาก Facebook นั่นจะรู้ว่าถ้าบ่เข้าใจก็ inbox ได้เนาะจ้ะเอจะอธิบายให้ฟัง อันนี้คือเอเข้าใจอยู่ เพราะว่าเอเป็นตัวแทนประกันสังคมของเอ่อของสมัยเฮ็ดงานเทิงเรือ ตอนนั้นเอเป็นตัวแทนประกันสังคมอยู่ เอก็เลยจะเข้าใจเรื่องเรื่องนี้หน่อยหนึ่ง เข้าใจระดับหนึ่งแหละ อธิบายได้แหละ อธิบายให้เพื่อนฟังได้แหละ เลี้ยวที่กะเอี้ยวที่หนึ่งกล้อง บ่อยากอันนี้ดอกจ้าบ่ได้ว่ามาขายเพื่อนหรือขายหยังเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าสู่ฟังเนาะเพราะว่า คนเฮาเนาะมันก็คือทุกคนอยากให้ครอบครัวหรือคนทางบ้าน มีฐานะที่ดีขึ้นแหละ มันบ่มีผู้ใดอยากให้ผู้ใดอั่น อั่นบ่มีเอาตัวรอดบ่ได้เนาะอยากให้ช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุด เอาตัวรอดให้ได้มากที่สุด อย่างน้อยก็เฮ็ดให้คนที่อยู่ทางพี้เขาก็สิได้บ่บ่บ่เมื่อยเกินไปเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็โอ๊ย ต้องได้ไปถอยละจักมื้อล่ะ อันแนวอั่นเกาะโทรศัพท์นี่ หนหวย <laughs> ขอใช้คำว่าหนหวยจ้ะ หนหวยเนาะมันเลื่อนเนาะพี่น้องเนาะเลื่อนมาก็ต้องไปจับเนาะมันเฮ็ดให้รำคาญอยู่เด้ นี่แหละจ้าใกล้ฮอดแล้ว ไปไปพากันนั่นมาบ่รู้ว่าคนสิหลายสิน้อยก็ก็มาเนาะจ้ะเขาให้มาก็มามาเบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดอิหยังมื้อนี้ <laughs> เออหัวใจบ่ได้เสริมใยเหล็กว่าติ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป๋นำแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า